ครับในลำดับต่อจากนี้ไปนะครับ ก็ขอเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้รับชมการแสดง ของเด็กหญิงดีมาเด่นประดิษฐ์ในชุดระบำเชิญพระขวัญขอเชิญท่านรับชมครับ
ขวัญเจ้าเอ๋ยขวัญเอ๋ยมาสู่องค์เอ๋ย ขวัญเจ้าเอ๋ยขวัญเอ๋ยมาสู่องค์เอ๋ย ขอเชิญพระขวัญ เมื่อวันเดือนเพ็ญ ให้อยู่ร่มเย็น อย่าหนี ไปไหน ขวัญเจ้าเอ๋ยขวัญเอ๋ยขวัญเจ้าอย่าเลยไปไกล อย่าเที่ยวจน อย่าระเหินระหก อย่ามัวชมนก อย่ามัวชมไม้ ขอเชิญขวัญเจ้า รีบเข้า สู่กายอย่า ลี หาย เลยพระขวัญเจ้าเอ๋ย ขวัญเจ้าเอ๋ยขวัญเอ๋ยมาสู่องเอ๋ย ขวัญเจ้าเอ๋ยขวัญเอ๋ยมาสู่องเอ๋ย ขอเชิญพระขวัญ เมื่อวันเดือนเพ็ญ ให้อยู่ร่มเย็น อย่าหนี ไปไหน ขวัญเจ้าเอ๋ยขวัญเอ๋ยขวัญเจ้าอย่าเลยไปไกล อย่าเที่ยวจนเพลิน อย่าระเหินระหก อย่ามัวชมนก อย่ามัวชมไม้ ขอเชิญขวัญเจ้า รีบเข้า สู่กายอย่าหลี หายเลยประขวัญเจ้า เอ๋ย